สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนาะนะคะ เช้าๆค่ะ วันนี้มาเปิดตู้นะคะ มาปล่อยกันเหมือนเดิมเนาะนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ขายไม่ค่อยออกเนาะบอนนะคะ แต่ว่าเผื่อมีคนสนใจนะคะ สวยขึ้นเนาะนะคะ สองร้อยบาทรวมส่งเนาะ ส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ไทย ปกติแล้วก็จะค่าจัดส่งอยู่ประมาณเจ็ดสิบบาทเนาะนะคะ เดี๋ยวมีต้นอะไรบ้างนะ เดิมๆของเรานั่นแหละค่ะ แต่ว่าสวยกว่าเดิมเนาะนะคะ วันนี้แดดมันจะออกเนาะนะคะ เช้าๆนะสักพักตกอีกนะคะ สองร้อยบาทรวมส่งนะคะ รับสองกระถาง สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งไปเลยนะคะ บอนแบบ บอนบ้านๆไหมไม่รู้เนาะ <laughs> กวนอิมก็พาเรียกบอนบ้านๆแล้วก็บอนบ้านๆตามเนาะไม่ใช่บอนเทศนะคะ แต่ก็ยังคงความสวยนะคะ บอนพวกนี้เนาะนะคะ พอดีอยู่ในตู้ค่อนข้างที่จะลุกยากหน่อยเนาะ โซนนี้ก็จะเป็นกวนอิมนะคะ ส่วนมากเราก็จะมีกวนอิมมีเงากวนอูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กวนอิมต้นนี้สวยมากเนาะ อืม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  นะขาวใบขาวนะคะ สองร้อยบาทรวมส่งรับสองกระถาง สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ กวนอิม กระถางที่สองนะคะ ลูกดกนะคะ ก็เลยไม่ยอมโต ยังไม่ได้แยกนะคะ กระถางที่สามเนาะมันสามสี่กระถางโอคานลูก <laughs> ให้สนใจทักมาถามได้นะคะ รับหนึ่งกระถางสองร้อยบาทรวมส่งนะคะสองกระถางสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งไปเลยนะคะเอากวนอู เอากวนอู นะคะบอนเดิมๆนะคะ เพิ่มเติมคือ ยืดยืดขึ้น <laughs> เพราะอยู่ในตู้นะแต่ต้นใหญ่ขึ้นเนาะ ถ้าเกิดว่าเอาไว้ข้างนอกตู้กลัวแมลงนะคะ เพราะว่าซาเลนเรามันไม่ปิดมิดชิดเนาะนะคะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ตะระแม่ตะระแม่นี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะ ลากตรึมนะคะ ตะระแม่มีอยู่สองกระถาง ถ้ารับสองกระถาง เท่าไหร่แล้ววะ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะตัวนี้แต่ละแม่นะ แต่ว่าจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าช่วงนี้ราคาบอนไปถึงไหนเนาะ <laughs> อาจจะถูกกว่านี้นะคะที่อื่นเนาะแต่ว่าอันนี้เราก็ ขายแล้วว่าขายไม่แพงนะคะถ้าถ้า เราส่งแบบตะกร้าเนาะแล้วก็ราคา สองร้อยนะคะเฉพาะค่าจัดส่งก็เกือบร้อยบาทแล้วนะคะแล้วก็ ค่าอุปกรณ์การแพ็คอีกเนาะนะคะก็ ถ้าใครสนใจเนาะ อยากจะได้ก็ทักมาได้เอามีเงินเท่านี้นะคะอยากจะซื้อประมาณนี้นะคะ ได้ไหมลดได้ไหมนะคะก็ก็ลองทักมาดูเนาะนะคะ คิดเอว ไปตู้โน้นดีกว่านะ ตู้นี้ก็ หงสุวรรณนะคะก็เท่าเดิมเท่ากันเนาะ กระถางละสองร้อยบาท รวมส่งสองกระถาง สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะเหมาเหมาเนาะนะคะ มีอ่า คระคระได้นะคะอันนี้คือ แทนแทนแทน หลวงราชสวยมากมีอยู่สามกระถางสวยมากเลยเนาะ นะคะนี่หลวงราช อืมต้นใหญ่นะคะไม่ใช่ต้นเล็กเนาะไม่ใช่เบบีนะบอกนี้ ค่ะก็ใครสนใจเนาะนะคะก็ทักมาได้เนาะ ถ้าเกิดว่าเอออยากจะได้ ราคาเท่านี้ลดได้ไหมก็ลองทักมาดูนะคะเผื่อว่า รวมค่าจัดส่งแล้วนะคะแล้วก็มันสามารถที่จะปล่อยได้เราก็จะปล่อยนะคะเพราะว่ามันก็เยอะเนาะ อันนี้พร้อมที่จะอันนี้อันนี้จะอันนี้ขายได้แล้วนะ นี่ต้นแม่เขาค่ะต้น ราตรีประดับดาวนี่ต้นแม่เขา ใบสวยนะคะ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยสามสิบบาทรวมส่งได้เนาะตัวนี้เนาะ แบบไอ เบบี มีอยู่สี่กระถางแต่ตัวนี้มันเล็กนะคะมันก็มีกระถางนี้ที่ปล่อยได้เนาะแต่เขาสวยมากนะใบแม่เขาสวยมาก อืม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  ค่ะก็ เผื่อมีคนสนใจเนาะนะคะ กำลังกัดสีนะผีเสื้อสมุทรนะ อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งถ้าจำไม่ผิดเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ